ในป่าพงดีกว้างไปหลัง
ไม่รู้ กูเห็นแต่มันมึงแกงอะไร
แกงป่าพง
ถึงเอามึงเห็นป่าโป่งใหม่
เป็น
นาย
นี่
กูเห็นแต่แต่มันนึกแต่มึงใช้มันเราก็นั่นนั่นอ้วนเลย
ได้มันก่อนอุไร
เดี๋ยวนาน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 
นี่ก็เดี๋ยวไว้
มัน
นี่ก็เดี๋ยวไว้แล้ว
มัน
ต้นอยาก
ถึงแต่ใดมึงอีแคบแกง
กูแกงเนี่ยนี่กูแกงง่ายอยู่นี่
โลมึงใช้ข้ามเปียกไปโลเอ้ยกลุ่มหนึ่งยี่สิบบาทใส่เม็ดใส่ไอแมท
แปด
สิบบาทโลเอ้ยมึงแกงละกี่หนนะใส่อาหนนะเนอะ
เอว
ยั่วมากูไป ใส่ผงใส่ห้างก่อน ฮะโลมึงไม่สามารถออกเลยนะเฮ้ยแต่มึงใช้มันนั่นมึงฉีกซองแต่มึงเทเม็ดเลย อันนี้
เด
อันนี้แกงกู แกงคั่วไก่บนหน่อไม้เออบนมันคีนูคิว ซึ่งอันนี้แกงมึง เล่ว่าแกงไก่เม็ด
มากูเลย นะ